สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับเนาะก็เป็นแนวทางของวันศุกร์นะครับส่วนใครที่ชื่นชอบแนวทางหุ้นนะครับเนาะก็วันนี้ก็ อาจจะเป็นวัน หยุดก่อนหยุดสองวันนะครับวันศุกร์เนาะนะครับแต่ว่าช่วงนี้หุ้นก็เดินไม่ค่อยดีนะครับสู้ในรอบ วี ไอ พี ไม่ได้นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในรอบ วี ไอ พี หรือว่าปกตินะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งด้วยนะครับผมเนาะก็ ผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับที่มีเนาะแล้วก็มาฝากให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับแต่ว่า ในรอบ วี ไอ พี รู้สึกว่าจะเดินดีกว่ารอบหุ้นปกตินะครับช่วงนี้ เมื่อวานนี้นะครับในรอบ วี ไอ พี เช้าผมให้สองกับหกไปรูดสองผลที่ออกเจ็ด สอง สาม ศูนย์ หนึ่งของเราสอง สามไม่มีนะครับใครรูดที่สอง เข้าไปที่สอง สามนะครับ อืมนะครับผิดตัวเดียวเนาะผิดเลขหกกับเลขสามนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้สามกับเจ็ดรูดสามผลที่ออกห้า แปด ศูนย์ สาม ศูนย์นะครับใครรูดที่สามเข้าไปที่สามศูนย์ตรงๆเน้นๆนะครับผมเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามในรอบ วี ไอ พี นะครับก็ถือว่า มาทั้งเช้าทั้งบ่ายสายรูดสายเจาะนะครับ ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับเนาะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ หลุดทั้งสองรอบเลยนะครับพี่เนาะ เช้าผมให้สี่กับหกไปนะครับผลที่ออกศูนย์ ห้า สอง เก้า สองนะครับรอบนี้มาหลุดไปนะครับ ไม่มีสองเลยเนาะ ส่วนในรอบบ่ายนะครับให้แปดกับห้าผลที่ออกห้า หก หกกับศูนย์ หกนะครับอันนี้ก็หลุดเหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะ ของเรามีแปด หก ห้า หกเนาะแต่เขาออกหก หกกับ ศูนย์ หกนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่ยี่สิบสองนะครับพี่ๆวันนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะยี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก็ขอให้แนวทางเนาะ มาปังๆก็แล้วกันนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้เลยนะครับหรือท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็เมื่อวานนี้ผมลง คิว อาร์ Code ไว้แล้วเนาะก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาได้นะครับผมลงไว้ในช่องชุมชนนะครับหน้า YouTube นะครับ สำหรับในรอบเช้า วี ไอ พี วันนี้นะครับผมให้แปดกับสองรูดแปดนะครับเน้นแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับให้ห้ากับเก้านะครับรูดห้า ตัวเน้นห้า สาม ห้า แปด เก้า แปดนะครับท่านใดชื่นชอบเนาะก็ ขอให้มีโชคเด้งๆก็แล้วกันเนาะในรอบ วี ไอ พี นะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้าก็จะเป็นหุ้นนะครับเป็นหุ้น หุ้นช่วงนี้เราก็เดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพี่ๆเนาะ วันนี้ผมให้ไปที่เลข เลขห้ากับเลขสามนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขห้า ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด สามศูนย์ สามหก สามเจ็ด สามตัวนะครับสามห้าเจ็ดนะครับผม นี่เลยนะครับ ในรอบเช้านะครับหุ้นนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายผมได้เลขหนึ่ง กับเลขเจ็ด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก สามตัวผมให้ไปที่หนึ่งเจ็ดสามนะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติแล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี นะครับก็ท่านใดที่เข้ามาติดตามวันนี้เนาะก็ขอให้ เฮงๆปังๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับก่อนออกไปนะครับรบกวนฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ